รู้ไหมคะว่ามะเร็งเต้านมเจอในผู้ชายได้ อ่า ไม่รู้ละสิ ถือว่าเท่าเทียมกันค่ะ ผู้หญิงมีเต้านม ผู้ชายก็มีเต้านมนะคะ อย่าลืมว่ามีเต้านมมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้เหมือนกัน คุณผู้ชายทั้งหลายขาอย่าได้นิ่งนอนใจ อย่าได้วางใจคิดว่ามะเร็งเต้านมมันเป็นเรื่องโรคของผู้หญิงเท่านั้น คุณผู้ชายก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้เหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มีนะ มีมาแล้ว แต่ว่าเราจะเจอได้ไม่บ่อยเท่าคุณผู้หญิงเท่านั้นเอง ถ้าเกิดคุณผู้ชายทั้งหลาย ตรวจคลำเต้านมตัวเอง แล้วเจอก้อน เอ แล้วเจอก้อน จำไว้ว่ามาตรวจ อย่าได้นิ่งนอนใจ คิดว่ามันคือก้อนสิว คิดว่าฉันคงเป็นสิวที่เต้านม โอ๊ย ฉันเจอก้อนอะไรขึ้นมาที่เต้านม มันไม่ใช่แค่นั้น บางคนนะ ปล่อย ปล่อยทิ้งไว้เพราะคิดในใจตลอดเวลาว่า ผู้ชายจะเป็นมะเร็งเต้านมได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ ผู้ชายขอเถียง มันเป็นไปได้จริงๆ คนไข้มาด้วยเรื่องมีก้อน แล้วก้อนมันแตกออก แตก แตกเลยจริงๆนะ มันแตกทะลุผิวหนังออกมา แตกปึ๊ก คือมันมาด้วยเรื่องว่ามันแตก ก้อนมันแตก แล้วก็มีแผล คนไข้เข้าใจคิดว่าคงไปโดนอะไรกัดมา คิดว่าโอ๊ย วันๆน่ะไม่เคยคลำเต้านมตัวเองเลย สงสัยโดนมดหนูอะไรตัวแมลงอะไรมากัดสักอย่างหนึ่ง แล้วพอมาเจออีกทีหนึ่งก็เป็นแผล ก็ทำแผลไปสิ ทำแผลไปหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนก็แล้ว แผลก็ยังไม่หาย แล้วจะยังไงล่ะทีนี้ แผลมันลามลามลาม นึกถึงดอกกระหล่ำนะ ลามลามลาม เป็นดอกกระหล่ำจากกระหล่ำหัวเล็ก เป็นกระหล่ำหัวโตโตโต แล้วจะยังไงต่อล่ะคะ พอมาถึงมาตรวจ เอาชิ้นเนื้อไปตรวจ เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ เป็นจริงๆค่ะ เป็นแล้วรักษา ถ้ามันก้อนเล็กๆ เรารักษาได้ เพราะมะเร็งเต้านมในผู้ชาย เป็นมะเร็งเต้านมที่มันดีมาก มันดีจริงๆ ตอบสนองต่อการรักษาดีมาก แต่ถ้าเราปล่อยให้มันแตกหรือมันลามเนี่ย มันยาก เพราะนมผู้ชายเนี่ยแบน แบน นมผู้ชายมันแบนจริงๆ แล้วถ้ามันใหญ่หรือมันลาม หมอตัดไม่ได้ ตัดไม่ได้จริงๆ ตัดแล้วจะเอาเนื้อไหนเข้าไปแปะล่ะ มันทำไม่ได้ มันต้องให้ยาเคมีบำบัด มันต้องให้การรักษาด้วยการใช้ฮอร์โมนก่อน มันไม่ได้งานเหมือนคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงน่ะก้อนใหญ่แค่ไหนถ้าหน้าอกเขาใหญ่ เราตัดแล้วเราเสริมกลับเข้าไป เราปิดกลับเข้าไปได้ แต่คุณผู้ชายน่ะมันไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายทั้งหลายขา ถ้าเจอก้อน อย่าได้นิ่งนอนใจ มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ เขินหมอผู้หญิงไม่เป็นไรค่ะ เรามีคุณหมอผู้ชายอยู่ ให้คุณหมอผู้ชาย หรือถ้าไม่เขินหมอ ให้หมอเป็นคนตรวจ เป็นคนคลำ เป็นคนวินิจฉัย และเป็นคนรักษาให้นะคะ